ถ้ามีคำว่าแคฝรั่ง ขึ้นมาเรื่อยๆแสดงว่า ทำผิดนะครับ มหัศจรรย์ของการตอนกิ่ง ต้นแคฝรั่งนะครับตอนนี้ กาลิซิเดีย โอ้เชือกเราเหลือเยอะ มัดแน่นๆ คือวิชาข้าวต้มมัดฮะ นี่แหละ เราเน้นผลสำเร็จนะฮะเราไม่เน้น ว่าจะต้องมัดสวยแต่ถ้ามัดสวยได้ก็ดีนะ อ่ะ น่าจะตอนง่ายสุดละกิ่งแคฝรั่งน่าจะออกรากง่ายสุดละ นี่